ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กันจนกลายเป็นโลกทั้งใบและเท่าที่ฉันพูดไป เธอยังคิดว่ามันง่ายอยู่หรือเปล่า มันเริ่มจากความเข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจสู่การยอมรับฟังและพร้อมให้อภัยก่อนที่เธอต้องไป อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้ง ฉันไม่ไม่ในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนไม่เคยตกหลุมรัก Feel it like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feel it like day one อยากให้เธอนึกถึง day one ว่าที่เราจะได้รักกัน เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ครอบครองหัวใจของเราสองคน ในวันที่ความรักของเราทั้งสองมองมน ขอเพียงเธอไม่ปล่อยมือที่กอดไว้ ผ่านการเรียนรู้นับร้อยพันปฏิทินและนับร้อยวันกี่ค่ำคืนที่ผ่านพ้นฉันกว่าเราจะได้มีกันและกันก่อนที่เธอจะไปจากฉัน อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้ง ฉันไม่ไม่ในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนไม่เคยตกหลุมรัก Feel it like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feel it like day one อยากให้เธอนึกถึง day one ว่า ที่เราจะได้รักกัน จำได้ไหมในวันที่ปากของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feel it like day one ฉันยังคงนึกถึงในวันวันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feel it like day one อยากให้เธอนึกถึงในวันวันที่เราจะได้รักกัน
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับ ที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผม อ่าก็มาดูอธิบายการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผม จังหวะการเล่นในเพลงนี้จะเล่น เบสสาม สอง หนึ่ง สอง สาม ลองท่องจังหวะตามกันนะครับ เล่น เบสสาม สอง หนึ่ง สอง สาม ท่องตามกันอีกรอบนะครับ เล่น เบสสาม สอง หนึ่ง สอง สาม อ่าทีนี้ก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงนะครับ ที่คอร์ด C เบสเป็นสาย ห้า ก็จะเล่น ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม อ่าเพื่อนสังเกตจังหวะการเล่นไหมครับ ผมจะเล่น ห้า สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เว้นไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยไปเล่น สอง สาม นะครับ อีกรอบนะครับ เล่น ห้า สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เว้นไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยไปเล่น สอง สาม นะครับอ่าเพื่อนก็ลองทำเข้าใจดูก่อนนะครับ คอร์ดอื่นผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับ คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ที่คอร์ด A minor เบสเป็นสาย ห้า ก็จะเล่น ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ G ครับ ที่คอร์ด G เบสเป็นสายหกก็จะเล่น หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ F major เซเว่น ครับ F major เซเว่น เบสเป็นสายสี่ก็จะเล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับจับ F แบบทาบแทนคอร์ด F major เซเว่น นะครับ ก็ย้ายเบสไปที่สายหกนะครับ ก็จะเล่น หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม แค่นี้นะครับผมไม่ยากนะครับ ลองฝึกตามกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับ ผมจะบอกวิธีการเล่นจังหวะการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ฝึกช้าๆตามผมให้ทันก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม trick ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็คือเล่นอย่างมีความสุขนะครับ ห้ามท้อ ห้ามเครียดนะครับ แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ รับรองว่าได้แน่นอน ผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมสู้ครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยฮึบ one two three four
เริ่มจากการ
ห้าสามสองหนึ่งสองสาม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 หกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้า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 สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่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 สามสองหนึ่งสองสามห้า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 สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่ง สองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้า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 สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามลง กดข้ามภาพคอร์ดง่ายผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับเพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับแล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับเพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม